บนเรือประมงเก่าๆ ผู้พิชิตเจ็ดคาบสมุทร กัปตันเคราเหล็กกำลังยืนเท้าสะเอวอย่างเบื่อหน่าย เจ้าจ้อย นกแก้วคู่ใจก็สวนกลับอย่างไม่สบอารมณ์ ทันใดนั้น ขวดแก้วใบหนึ่งก็ลอยมาชนข้างเรือดัง ป๊อก เขาใช้ตะขอเกี่ยวขวดขึ้นมาอย่างทุลักทุเล เมื่อเปิดจุกก๊อกออก สิ่งที่อยู่ข้างในคือ แผ่นกระดาษสีชมพูที่ดูเหมือนกระดาษไข และมีกลิ่นหอมหวานเหมือนสตรอเบอรี่ เมื่อคลี่แผนที่ออก เขาก็พบว่ามันทำจากแผ่นน้ำตาลปั้น มีลายแทงที่วาดด้วยน้ำเชื่อม และมีรูปกะโหลกไขว้กับอมยิ้มอยู่ตรงกลาง สุดยอด แผนที่ขุมทรัพย์รสสตรอเบอรี่ เจ้าจ้อยร้อ แผนที่ระบุให้ไปที่เกาะแห่งต้นมะพร้าวเดียวดาย และขุมทรัพย์ถูกซ่อนไว้ใต้เงาของสิ่งที่สูงที่สุดแต่ไม่ใช่ต้นไม้ กัปตันเคราเหล็กเกาเครา ก็ต้องเป็นพุงข้าตอนกินอิ่มนะสิ หลังจากเดินวนรอบตัวเองอยู่หลายรอบ เขาก็พบหีบไม้ใบเล็กๆ ที่ถูกฝังทรายไว้ครึ่งหนึ่งตรงจุดที่เงาพุงของเขาทอดลงไปพอดี เจอแล้วข้าบอกแล้วว่าข้าฉลาด แต่หีบนั้นถูกล็อกด้วยแม่กุญแจอันใหญ่ คำใบ้บนหีบเขียนไว้ ว่ากุญแจคือสิ่งที่เจ้าถืออยู่ แต่ต้องเปลี่ยนรูปทรง กัปตันมองตะขอเหล็กของตัวเอง เจ้าจ้อยตะโกน แผนที่ แผนที่ กัปตันเคราเหล็กมองแผนที่แผ่นน้ำตาล สลับกับแม่กุญแจแล้วดวงตาของเขาก็เบิกโพลง อ๋อ เข้าใจแล้ว เขารีบเลียแผนที่ทั้งแผนจนมันอ่อนนิ่ม แล้วปั้นเป็นรูปกุญแจอย่างรวดเร็ว เขายัดกุญแจสตรอเบอรี่เข้าไปในรูกุญแจ แกรก แม่กุญแจเปิดออก กัปตันเคราเหล็กเปิดฝาหีบด้วยใจระทึก ข้างในนั้นมีเพียงกระดาษโน้ตแผ่นเดียวที่เขียนว่า ขุมทรัพย์ที่แท้จริงคือการผจญภัย กับน้ำตาลในเลือดที่พุ่งสูงปรี๊ดต่างหากล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่ากัปตันเคราเหล็กอ้าปากค้าง ส่วนเจ้าจ้อยก็หัวเราะก้ากจนตกจากหีบ